อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ในช่องตี๋น้อยร้อยเบ็ดนะฮะอ่ะ ก็ไม่ได้โดนกิเลนมาสักพักแล้วนะฮะ ก็มา ผมตามมาจัดกิเลนนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะ เอาขยับตัวนิดนึงนะเพื่อนๆ อ่ะโอ้ย ก็ เหมือนเดิมนะฮะ สไตล์ตีเลยฮะ แม็กเบดครับ ขอ test หน่อยนะฮะ ไป ช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่นี่คือช่วงเวลาเกือบ6โมงเย็นนะฮะ อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky All Time นะครับเพื่อนๆ ก็ผมเล่นตามช่วงเวลาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time เนี่ย สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ โอเค ผมมีความคิดอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปนี้เนี่ย ผมรบกวนเพื่อนๆทุกคนหน่อยนะ ผมมีความคิดอยู่ ผมอยากจะเปลี่ยน ไอตัวที่ อีโมจิที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือมันเป็นมันฝรั่งใช่ไหม ใส่หมวก ไม่ใช่เห็บหมานะ แล้วก็ผมว่าอยากจะลองเปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนดูนะฮะ ขออนุญาตลด bet นิดนึงนะจ๊ะ เอาเป็นสัก bet 100นะฮะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดว่าอยากแบบ ผมเปลี่ยนดีไหมหรือว่ายังไงดีเนี่ย ฝากคอมเมนต์มาทีนะฮะ กบทอง ทุนที่ 28,000 บาทนะฮะ โอเค ไปได้สาวถ้ำมานะฮะ จะขอลองกิเลนหน่อยนะฮะ เห็นว่ากิเลนมานะฮะ เพื่อนๆในกลุ่มโพสต์กิเลนกระจาย โอ้ ตอนแรกผมว่าจะออกไปข้างนอกหน่อยนะฮะ เห็นเพื่อนๆโพสต์แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky All Time นะฮะ เพื่อนๆ <laughs> กลัวนะฮะ กลัวอะไรไม่เท่ากลัวไม่ได้เงินนะเพื่อนๆ อันนี้เรื่องจริงนะครับ <laughs> จริงนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ อึ๊บ โอเค ใช้ได้นะ ใช้ได้หรือเปล่า โอ้โห ดูมันมาดิ เหมาทั้งแผงเพื่อนๆเอ้ย โอ้โห ดู กบมาอีกแล้วเพื่อนรัก เดือดไหมล่ะ โอเคครับ ไหนๆเราก็ ปั่นมาสักพักละ ลองหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ขออนุญาตกินน้ำหน่อยนะครับ <coughs> เอา มาแบบนี้ กิเลน กิเลนนี่มันคือตัวเดียวกับม้านิลมังกรไหมเพื่อนๆใช่ไหม <laughs> ผมว่ามันคล้ายๆม้านิลมังกรนะ เอาเรื่องกระเบื้องแตก เอ้ย โอเคไม่เป็นไร ได้บวกมาทีนึง บวกไม่กลัวนะกลัวไม่มานะกิเลนเนี่ย เอา โอ้โหวายมา โอ้โหขาดทุนว่ะคิดว่าขาดทุนนะเพื่อนๆ โอเค ไม้แรกขาดทุนนะฮะ ไม้ต่อไป อาจจะขาดใจ ไม้แรกขาดทุนไม้ต่อไปขาดใจ โอเคลองดู 15,000 วัดใจนะฮะวัดใจไปเลยนะ วัดใจใช้กับสล็อตไม่ได้นะฮะวัดกันที่ไตนะฮะถ้าเค็มก็ไตวายนะฮะ <laughs> ไตวายก็ไตวายนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ค้างนะครับมีอาการค้าง ค้างแบบนี้ต้อง F5 เมื่อกี้มันมาแล้ว เนี่ย คือคนมันเล่นเยอะหรือว่าไงก็ไม่มั่นใจนะเพื่อนๆมันค้าง โคตรงง ไม่ใช่ที่เน็ตนะเพราะกด F5 ถ้าเน็ตเราค้างเนี่ยมันจะไม่มานะฮะ บวกที 10 มา 10 ก็แย่ละ โอ้โห จบละ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับ กลิ่นไม่ดีแล้วครับทุกคน 15,000 ไอ้ยา รู้เรื่อง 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 อะไรวะ โคตรงง งงมาก โอ้ยโมโหว่ะ แม็กเบดไปเลย เอาวัดใจไป สวย สวย โอ้โห คิว เอา โอ้ ใช้ได้ อีกทีมาไหม ไม่มาซื้อฟรีเกมละ เอา โอ้โห แตกนอก 2,880 โคตรบ้า ในฟรีเกมไม่มีเลย โอ้โห ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยว่ะ คูณทีละ2ครับ เจ เอาสวย ลั่นลั่นหน่อยเบื้อนลั่นลั่นหน่อยเบื้อน ลุ้น โอ้ย คิว โอ้ เรียบร้อย คืนทุน ที่ไหนล่ะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะ อย่าเพิ่งหมดนะ อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด ขอร้อง 4 ครั้งครับ โอ้โห คูณ 25 แล้วอะ น่าเสียดายมาก วืดแล้วครับแบบนี้ พอจะเดาทางได้นะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่ากำไรอยู่ 5,000 นะ เอามา 7,500 นะฮะ โอ้ย โคตรตึงอะเกมเนี้ย บอกเลยมันโคตรตึงอะ บวกอีกทีเอ้า เอา ผักกะ ผักกะ คิวไหม คิว มันต้องอย่างนั้นดิวะ อะไร อะไรก็ได้ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆว่าไงเนี่ย คิดเลยเคยทำให้ผิดหวังปะล่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> โคตรเดือด โอ้โห เหลืออีก 12 ที โอ้โห ไม่เคยผิดหวังนะฮะกิเลน โอ้โห หมดไหม หมดแม็กยัง 10 ไหม โอ้โห ถ้า 10 มานะ เหลืออีก 10 หมุนนะครับเพื่อนๆ ขอเจช่อง2 เอา เอา เออเว้ย เออเว้ย สุดยอดว่ะกิเลน นายนี่มันเพื่อนเราจริงๆ สุดยอดไอ้เพื่อนรัก เฮ้ย อย่างชอบเลยว่ะเพื่อน เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ โอ้โห เออ อย่างนั้นแหละ 47 เจมาไป เจเลอร์ อีกที โอ้โห โคตรเดือด บอกเลย โอเค เอา ทวนๆนะเพื่อนๆ กำไรมากกำไรน้อยก็กำไรนะ อย่างน้อยก็กำไรนะฮะ เออ ให้มันทวนเร็วนัก นิดนึงนะเพื่อนนิดนึง ทีนึง อุ้ยเกิน เอ้า ยังเกินอยู่ โอ้โห จะได้เลิกละ <sighs> รู้สึกมันแบบ นิดนึงว่ะ นิดนึงว่ะเพื่อนๆ ซื้อดิ โอ้โห ผมปั่นเลยนะ จะเลิกอยู่แล้วนะ โอ้โห นี่คืออานุภาพแห่งกลุ่ม Lucky All Time นะฮะเพื่อนๆ นี่คืออยู่ในช่วงเวลาของ Lucky All Time นะครับ เพื่อนๆครับ ใครคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ผม รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่กดไปแล้วกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ส่วนใครที่กำลังมาดูและกำลังจะกดเนี่ยก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เพื่อนๆครับ จัดไป เรามาดูว่าเราจะกำไรไหม โอ้เสียดายมากนะ ผมพลาดเองนะนี่กดเลย น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายจริงๆ ตอนแรกกำไร 3,000 นะ นิดเดียวเองนะฮะเพื่อนๆ เสียดายมากนะ คิว สวย คูณ 5 ไปตี เอา เอมาไหม ขอเอเหมาแผงหน่อยเพื่อน โอ้โห ถ้าเอมาอีกทีนะ ผมบอกเลยว่า งานนี้มีเดือด <coughs> ดูจากลายแล้วน่าจะหมดแล้วนะฮะ เอาหมด เซ็งเว้ย เอ้าวัดสุดไปเลยเพื่อนๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ใจอยู่แล้วตีอะ ไป เอา ผมปั่นหมดเลยนะ หัวร้อนแล้วจริงๆ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เรา หัวร้อนได้แบบนี้นะฮะ มาดิ scatter มาหน่อยเพื่อน free game ปักปักเรียบร้อย คนมันมากับดวง เอา ขอลั่นๆพอ เอา เรียบร้อย นี่ไง 5,600 โอเค สวยงาม โอ้ย 10 มา วัดใจ เอา เรียบร้อยครับ ทุกคน เรียบร้อย มาร้อยก็เรียบหมดทุกกรณีนะฮะ เบ็ด 400 นะเพื่อนๆ กิเลน โอ้ย ดีนะผมเกือบเลิกแล้วจริงๆ ตอนเมื่อกี้ โอ้โห ดีที่สู้นะฮะ โอ้โห โอ้ย ผมบอกเพื่อนเลย ผมบอกทุกคนเลย เอาละฮะ โอเคครับ ก็ นี่แหละฮะ นี่คืออานุภาพแห่งกลุ่ม Lucky All Time นะฮะ ใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time ก็รบกวน คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กดติดตามเนี่ย กราบ กดให้หน่อยนะฮะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ